คุณพ่อคะ หนูไม่อยากแต่ง
ไม่เอาอ่ะเฟิร์น เราไม่คุยเรื่องนี้กันแล้ว
แต่พี่เช็คกับบีม
นั่นมันอดีต
แต่บริษัทของเขา
หยุดเถอะเฟิร์น
ฉันมาทันเวลานะ ไหนแล้วเจ้าสาว
ฉันอยู่นี่
ไม่ได้เจอกันนาน คุยแต่ทางโทรศัพท์ ไม่นึกว่าพี่จุ๋มจะยังเหมือนเดิมเลยนะครับ
จ้าพ่อเสิร์ชก็เหมือนกันยังดูหนุ่มอยู่เหมือนเดิมเลยนะ
ขอบคุณครับพี่จุ๋ม หลานชาย ตอนนี้ทำงานอะไรเหรอ
ผมทำงานกับคุณแม่ครับ แล้วน้องเฟิร์นล่ะจ๊ะ สนใจมาทำงานกับพี่ไหม
ขอบคุณค่ะ แต่ไม่เป็นไรดีกว่า พอดีว่าบ้านหนูรวยอยู่แล้วนะคะ
ถ้างั้นพี่มาสมัครงานที่นี่ด้วยได้ไหม คิดค่าจ้างไม่แพงนะ
ก็ได้นะคะ ตำแหน่งคนสวนว่างอยู่ ถ้าสนใจก็มาสมัครได้เลยค่ะ
หนูเฟิร์น อย่าพูดจากับพี่เขาอย่างนี้สิลูก
ไม่เป็นไรจ้ะพ่อเสิร์ชหนุ่มสาวเขาหยอกล้อกันน่ารักดีออก แล้วที่เราคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเกี่ยวกับการมั่นหมายของเด็กสองคนนี้ล่ะคะพ่อเสิร์ชว่ายังไง
ตอนนี้ผมรอคำตอบจากหนูเฟิร์นอยู่นะครับ หนูเฟิร์น
หนูไม่แต่งค่ะคุณพ่อ หนูยังไม่พร้อม หนูอยากดูแลคุณพ่อก่อนค่ะ
คุณแม่ครับ
หนูเฟิร์นแต่งแล้วก็ดูแลคุณพ่อได้นะแม่ไม่ได้ห้ามนะลูก
แต่หนูไม่ได้รักพี่เช็คค่ะ
โอ้ยเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงอยู่ไปก็รักกันเองแหละลูกหรือว่าถ้าหนูไม่อยากแต่งจริงๆก็ไม่เป็นไรนะลูก พ่อหนูจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนผิดสัญญา เที่ยวพูดพล่อยๆสัญญากับพี่พลว่าจะให้ลูกสาวแต่งกับลูกชายฉัน
เอาล่ะ ผมตัดสินใจแล้ว สัญญาต้องเป็นสัญญา
คุณพ่อคะ
พ่อจำเป็นต้องทำตามสัญญาเพื่อรักษาความสัมพันธ์ของสองตระกูลลูก แต่มีข้อแม้ว่า
ข้อแม้ข้อแม้อะไรเหรอพ่อเสิร์ช
ข้อแม้ว่าจะต้องให้เจ้าบ่าวมารับเจ้าสาวภายใน1 ทุ่มของวันเสาร์ ถ้าเลยเวลาถือว่าสัญญาเป็นโมฆะ
ได้ไม่มีปัญหา
โอเค ตามนั้นครับ
อ้าวบีม จะกลับแล้วเหรอ
ใช่ เดี๋ยวอยู่เย็นแล้วรถติด
บีม
ว่าไงพี่เช็ค
บีม ปากดีนักเหรอ
โอ๊ยพี่เช็คบีมเจ็บนะ
ถ้าเจ็บทีหลังก็ต้องจำ อย่าลืมสิว่าฉันเมตตาเธอขนาดไหน
พี่เช็ค บีมไม่ใช่เครื่องระบายอารมณ์ของใครนะ บีมก็มีหัวใจ พี่เช็คไม่เคยรักบีมบ้างเลยหรือไง
ขึ้นเสียงเหรอฮะ
เช็ค เบาๆลูกมันท้องมันไส้อยู่
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ไม่ต้องมาขอบคุณฉันหรอก แล้วก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ ฉันไม่ได้อยากมีลูกสะใภ้อย่างเธอ รอให้เธอคลอดซะก่อนเถอะ แล้วค่อยให้ตาเช็คจัดการซะให้หนักๆ
คุณแม่ครับ เอกสารพร้อมไปตะครุบเหยื่อแล้วใช่ไหมครับ
ใกล้แล้วล่ะ คงไม่น่าเกิน1 อาทิตย์ เราจะได้เงินมาหมุนในบริษัทหลายสิบล้านเลยลูก
ใช่ครับคุณแม่ ยังมีอีกตั้งหลายบริษัท ให้เราได้ลองอีกตั้งเยอะเลยครับ
ใช่จ้ะลูก
สวัสดีค่ะคุณพ่อ หนูไปก่อนนะคะ
สวัสดีจ้าลูก
ไปก่อนนะเฟิร์น
โอเคแล้วเจอกัน
คุณแม่
บีม เจอหลักฐานหรือยัง
ยังไม่เจอถ่วงเวลาให้ก่อน
ไม่มีเวลาแล้วนะบีม
ไม่มีก็ต้องมีแหละ เธออยากแต่งงานกับพี่เช็คหรือไง
ไม่อยาก แล้วถ้าเขามาทันล่ะ
ไม่น่าทันหรอก เพราะฉันแอบเจาะยางไว้ แค่นี้ก่อนนะเฟิร์น
บีม บีม
ว้าว วันนี้ลูกสาวของพ่อสวยที่สุดในโลกเลยนะลูก
คุณพ่อคะ หนูไม่อยากแต่ง
ไม่เอาอ่ะเฟิร์น เราไม่คุยเรื่องนี้กันแล้ว
แต่พี่เช็คกับบีม
นั่นมันอดีต หนูคือปัจจุบันนะลูก
แต่บริษัทของเขา
หยุดเถอะเฟิร์น ถ้าเขามาทัน หนูก็ต้องแต่ง
คุณพ่อ
คุณแม่ ผมบอกแล้วไงให้เผื่อเวลาไว้ นี่6:39แล้ว ผมบอกแล้วฝนตกรถติด
โหยรีบๆขับไปเถอะตาเช็ค ทันอยู่แล้ว โอ๊ยตาเช็คเกิดอะไรขึ้น
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับคุณแม่
ฮะ
ฮะ ยางแตก
ยางแตก
ต้องเป็นฝีมือยายบีมแน่เลยครับ เอาไงดีครับคุณแม่
จะเอายังไงล่ะ วิ่งสิลูก
ครับคุณแม่ เร็วๆสิครับคุณแม่
ขอแม่ก่อนที่เหนื่อยแล้วนะลูก
อะไรอีกล่ะเฟิร์น
บีม เจอหรือยัง
ยัง
ทำไมนานจัง
คุณแม่เร็วครับ เหลือ5 นาที
บีม ไม่มีเวลาแล้ว เขามากันแล้ว
ถ่วงเวลาไว้ก่อน ทำยังไงก็ได้ แค่นี้นะ
ฉันจะถ่วงยังไงล่ะ บีม บีม
พ่อเชิญฉันมาทันเวลานะ ไหนแล้วเจ้าสาว
นั่นน่ะสิครับ น้องเฟิร์นอยู่ไหน
ฉันอยู่นี่
อย่า เปียกหมดเลยครับคุณแม่
แม่ก็เปียก
เปลี่ยนชุดกันก่อนไหม จะไปกันสภาพนี้เหรอ
ไม่ ถ้าไปเปลี่ยนชุดก็เกินเวลานะสิ ไปสภาพนี้แหละ
เฟิร์นไปขึ้นรถลูก
ไม่นะคะคุณพ่อ
สัญญาต้องเป็นสัญญาลูก
ไม่ค่ะ
ไม่ต้องไป ถ้าจะไป ก็ต้องไปเข้าคุกเท่านั้น
บีม นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
หลักฐานการฟอกเงินของบริษัทคุณอยู่ในมือฉันหมดแล้ว คุณพ่อคะ สองแม่ลูกคนนี้เขาเปิดบริษัทเพื่อหลอกคนมาลงทุน เพื่อให้กู้เงินดอกเบี้ยโหด แล้วหาทางยึดบริษัท
บีม เธอทำแบบนี้ ลูกในท้องเธอจะไม่มีพ่อนะ
ช่างมัน ถ้าลูกหนูมีพ่อแบบนี้ ยอมไม่มีซะดีกว่า
ขอเชิญตัวไปโรงพักด้วยครับ
เฮ้ย อย่านะ ฉันไม่ผิดนะ ฉันต้องการอะไร
ไปว่ากันที่โรงพักครับ
ไป ไป
บีมขอบใจนะลูก เกือบไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ
เฟิร์น พ่อขอโทษนะลูกที่ไม่ยอมฟังหนู
ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ แค่เราไม่ตกเป็นเหยื่อก็พอแล้วค่ะ
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิดร้ายขอให้ได้พบเจอให้กรรมตามติดทันที่เธอนั้นคิดแล้วขอให้